สัมภาษณ์ดูว่าจะอะไรนะ
โอเค ครับท่านครับวันนี้มีข่าวดีกับพี่น้องเกษตรกรไงบ้างครับวันนี้ครับ
คือขณะนี้เราให้ความสำคัญกับพืชรอง ซึ่งก็มีนอกเหนือจากข้าวน้ำมันยางพาราหลายๆอย่างเนี่ยนะครับก็เป็นพืชที่มันมีผลกระทบต่อชีวิตเกษตรกรโดยตรงกระทรวงพาณิชย์ก็ใส่ใจในเรื่องนี้ในขณะเดียวกันท่านนายกก็เคยมาดูแล้วก็เห็นว่านี่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวสวนชาวไร่ทั้งหมดนะครับก็ได้ให้ประกันไปว่าควรจะทำให้ได้สักสามสิบบาทนะครับเพื่อจะประกันให้ประชาชนหรือชาวสวนที่ปลูกลำไยสามารถอยู่ได้และก็สบายใจได้หลังจากเราฟังบัญชาของท่านนายกแล้วเนี่ยเราก็ได้ไปคิดกันนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเราทำงานเชิงรุกนะครับดูว่ามันมีการผลิต ผลผลิตจะเกิดขึ้นเท่าไหร่และจากผลผลิตที่เกิดขึ้นเท่าไหร่เราก็มาดูว่ามันจะล้นตลาดมากน้อยเพียงใดสิ่งที่สำคัญก็คือเราสร้างดีมานด์ขึ้นมาโดยการดึงเอาผลผลิตออกจากจากจากสต็อกทั้งหมดที่มีอยู่ของชาวบ้านนะครับเพื่อให้ราคามันไม่ถูกทำลายหรือถูกกดราคาลงเพราะนั้นสิ่งนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์โดยเฉพาะยิ่งท่านปลัดกับท่านอธิบดีกนซึ่งได้แล้วก็รวมทั้งรองอธิบดีด้วยนะครับทุกส่วนเนี่ยก็ได้พยายามช่วยกันในการจัดการนะครับวันนี้สำหรับลำไยเนี่ยผมได้รับรายงานที่กรุงเทพว่าราคาลำไยขึ้นไปสูงนะครับถึงสามสิบ แปดบาทนะครับซึ่งก็ไปเกินเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับแล้วก็ลูกร่วงเนี่ยก็ยังราคาดีขึ้นมานะครับสิบแปดบาทนะครับก็ก็ถือว่าวันนี้ ประชาชนก็น่าจะพึงพอใจเมื่อฟังแล้วเนี่ยผมอยากมารับรู้ด้วยตนเองว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นใช่ไหมราคาที่เพิ่มขึ้นไม่ได้เพิ่มขึ้นเฉพาะส่วนของผู้ประกอบการผู้ส่งออกเป็นราคาที่เพิ่มขึ้นโดยเกษตรกรที่เป็นผู้ปลูกผู้ผลิตได้สามารถได้ราคานั้นด้วยแล้วก็ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นด้วยซึ่งมาพบก็ได้รับเสียงสะท้อนที่เป็นจริงแบบนั้นนะครับว่าทุกคนมีความสุขกับราคาลำไยที่จัดการด้วยวิธีการเชิงรุกในการแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับก็วันนี้ก็จะเห็นว่าราคาลำไยเปรียบเทียบกับปีที่แล้วก็ขึ้นมามากพอสมควรนะครับหลายเปอร์เซ็นต์แล้วก็จนถึงวันนี้เนี่ยจุดพีคที่สุดเราขึ้นมาสูงมากแล้ว สี่สิบห้าสิบบาทนะครับมาถึงตรงนี้เรากำลังทำเรื่องลูกร่วงนะครับลูกร่วงแล้วก็ เราก็ได้ราคาที่ดีมาที่นี่ครั้งนี้ก็กะว่าจะมาเจอกับทางผู้ประกอบการส่งออกที่ได้ข่าวว่าเขาเปิดตลาดลำไยเราก็จะมาชวนเขาในเป็นทีมของข่าวทีมกระทรวงพาณิชย์ที่จะทำงานทางอินเดียนะครับ
ท่านมั่นใจราคาลำไยนะปีนี้ว่าราคาจะขึ้น
แล้ว
หลังจากท่านกลับแล้วราคาไม่ร่วง
ไม่รู้ครับปีนี้เชื่อว่าราคาลำไยอยู่ในมาตรฐานที่เกษตรกรพอใจนะครับร่วงก็ร่วงอยู่ในมาตรฐานนะครับก็มันเป็นธรรมชาติของราคาเกรดของสินค้า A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  อะไรอย่างเงี้ยก็ลูกร่วงก็เป็นอีกราคาหนึ่งแต่ก็จะอยู่ในราคาที่ดีกว่าปีที่แล้วแน่นอน
คือคือท่านบอกว่านายกบอกว่าสามสิบสองบาท ครั้งที่แล้วนายกมาลำพูนบอกว่ายี่สิบหกบาทแต่ณวันนี้ราคาที่ลงเล็กๆรับซื้อตามอำเภอรอบนอกอยู่ที่สิบหกบาทสิบแปดบาทนะ
สิบหกบาทสิบแปดบาทนี่เป็นราคาเบื้องต้นนะครับลูกร่วงนะครับลูกร่วงในราคาต่ำอยู่แล้วแต่ลำไยช่อที่ส่งออกเนี่ยราคาไม่ร่วงแบบนั้นหรอกครับราคาดีครับไม่มีปัญหาสามสิบแปดบาทตอนนี้นะครับ ก็คิดว่าเอ่อตอนเนี้ย สิ่งที่เป็นจริงคือมันหลอกไม่ได้ที่ผมขึ้นมาดูก็มาฟังชาวบ้านชาวบ้านผู้ปลูกสวนก็อยากให้ท่านไปสัมภาษณ์ดูว่าเขารู้สึกยังไงนะครับตะกี้เท่าที่ดูเนี่ยตัวแทนที่ขึ้นมาพูดเนี่ยก็เป็นไปตามที่เขาได้รายงานเราแล้วก็คิดว่าโดยโดยโดยส่วนใหญ่เวลานี้ก็รู้สึกว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วคิดว่าพึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่แล้วก็อยากให้เรารักษามาตรฐานระดับราคาอย่างนี้ให้ไปได้เรื่อยๆซึ่งการจะมีราคาแบบนี้มันอยู่ที่หลายอย่างที่ผมได้กล่าวกับเกษตรกรไปแล้วว่าต้องรักษาคุณภาพของ ของลำไยให้อยู่ในมาตรฐานที่คนพึงพอใจมีเนื้อที่แน่นนะครับเนื้อที่หวานพอสมควรนะครับแล้วก็ไม่เน่าเสียได้ง่ายก็ต้องรีบจับจ่ายและกระจายไปให้เร็วที่สุดยิ่งค้างไปพืชเกษตรมันก็ยิ่งสร้างปัญหานะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าโดยกลวิธีที่เรากำลังทำอยู่นี้และเราก็ได้ใช้วิธีเชิงรุกในการมองปัญหาข้างหน้าแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ทันท่วงทีเนี่ยมันจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ก็วันนี้จะเป็นบทเรียนที่เอาไปใช้กับพืชต่างๆด้วย
ท่านอยากจะให้กำลังใจเกษตรกรชาวสวนลำไยชาวลำพูนยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณชาวสวนลำพูนทั้งหมดนะครับที่ตั้งใจในการผลิตสินค้าให้ได้คุณภาพ แล้ววันนี้มันก็พิสูจน์แล้วว่าถ้าเราสามารถสร้างสินค้าคุณภาพได้มันก็จะทำให้ราคาสินค้าเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีวันนี้ก็อยากให้ท่านมีกำลังใจนะครับยึดเอาประสบการณ์ปีนี้ไว้เป็นที่ตั้งแล้วก็ทำให้การผลิตในฝีมือของท่านในในความรับผิดชอบของท่านให้ได้คุณภาพที่ดีที่สุดส่วนพวกเราที่เป็นข้าราชการส่วนต่างๆเราจะทำหน้าที่ของเราในการเคลียร์เส้นทาง ขจัดอุปสรรคให้ท่านสามารถที่จะมีสินค้าในราคาที่ดีมากแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะลำไยเรากำลังทำสินค้ารองทุกตัวนะครับซึ่งผมเชื่อว่าปีนี้ก็จะเป็นปีที่พิสูจน์ได้ว่ากระทรวงพาณิชย์ได้ใช้มาตรการเชิงรุกในหลายๆอย่างที่แก้แก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้
เรื่องของพรบลำไยเนี่ยท่านครับ
ส่วนปัญหาแรงงานเนี่ยนะครับเเราทราบมาว่าทางผู้ปลูกลำไยตอนนี้ประสบปัญหาว่าแรงงานไทยก็ยังไม่ค่อยมีในการทำงานแรงงานส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานต่างชาตินี่แรงงานต่างชาติบางทีก็จะมีข้อจำกัดบ้างเล็กๆน้อยๆที่เป็นปัญหาว่ามันสามารถเคลื่อนย้ายจุดได้ไม่สามารถขับเคลื่อนในสายบางส่วนได้วันนี้เมื่อเช้าผมได้ประสานงานกับทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกฝ่ายก็รับว่าตรงนี้เป็นปัญหาของชาติแล้วก็เป็นปัญหาที่เราต้องรีบกันแก้ไขถ้าเราทำให้การเก็บ ลูกต่างๆเก็บลำไยต่างๆช้าไปผลมันมีปัญหามันก็เกิดความเน่าเสียได้ก็จะเป็นปัญหาทุกฝ่ายก็จะพยายามดูข้อกฎหมายแล้วก็จะเร่งในการจัดการแก้ไขปัญหาให้ได้รุ่ล่วงไปด้วยดีเพราะฉะนั้น เมื่อตะกี้ได้รับรายงานว่าค่ายเก่าแล้วก็ยินดีถ้าขาดแคลนแรงงานจะเอากำลังทหารบางส่วนเข้ามาช่วยกันเก็บทางตำรวจก็บอกยินดีจะช่วยดูนะครับถ้าไม่ใช่เรื่องปัญหาความมั่นคงและกฎหมายเปิดช่องให้ทำได้เขาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับทางเกษตรก็เหมือนกันนะครับทางแรงงานก็บอกเหมือนกันว่าจะดูแลแล้วก็อาจจะใช้ช่วงเวลาที่จำกัดที่ช่วยอย่างเนี้ยไปดูว่าจะมีข้ออะไรที่ผ่อนปลนกันได้ก็จะผ่อนปลนให้นะครับทางสภาผู้แทนราษฎรเราก็ทำหน้าที่ในการพยายามจะขับเคลื่อนกฎหมายกฎระเบียบต่างๆโดยเฉพาะพรบพรบลำไยให้มันเอื้ออำนวยต่อเกษตรกรมากที่สุดนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องการช่วยกันของสภาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นตัวแทนอันหนึ่งที่เป็นการช่วยกันทุกๆฝ่ายนะครับถือเป็นวาระสำคัญที่เราจะช่วยเกษตรกรที่ปลูกลำไยเหมือนกับพืชตัวอื่นซึ่งเราก็จะทำแบบนี้ต่อไป
ท่านครับพรบลำไยนี้จะช่วยเกษตรกรชาวสวนลำไยได้มากน้อยแค่ไหน
ก็ก็ถือว่ามีกฎหมายเฉพาะแล้วก็มีคณะกรรมการเฉพาะขึ้นมาดูแลมันก็จะดีกว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามกลไกมันมีคนช่วยดูแลช่วยประสานงานช่วยจัดการก็ดีขึ้นอย่างคราวนี้ถ้าเราไม่ได้ผู้ว่าการจังหวัดที่เป็นตัวกลางประสานงานและเปิดโอกาสให้เราไม่ได้หน่วยงานต่างๆที่จะประสานเป็นเนื้อเดียวกันและทำงานเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นสิ่งต่างๆนี้ก็จะเป็นอุปสรรคเกิดขึ้นอันนี้เราพอเราเคลียร์ทุกจุดสามารถใช้คนมาช่วยเก็บได้เก็บได้เร็วขึ้นเพราะเป็นสินค้าเกษตรสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยดีก็ต้องขอบคุณนะครับอยากให้ สื่อมวลชนถอดเอาประสบการณ์นี้ให้ประชาชนให้เกษตรกรได้รับรู้ว่าวิธีการที่ทำให้สินค้าเรามีคุณภาพที่สุดมันจะสามารถทำให้ระดับราคามันดีที่สุดแล้วมันจะสามารถทำให้ปัญหาต่างๆของเราเนี่ยคลี่คลายลงไปตามกลไกตลาดแต่ละส่วนที่เกิดขึ้นนะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับผมครับ ขออนุญาตครับขออนุญาต
ขอบคุณ